สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายพ่อแม่พี่น้องไอ้ไอ้ทั้งหลายแหล่นะครับ วันนี้เข้าครัวอีกแล้วครับเจอกับพุ่มพาเพลินนะครับ วันนี้มีเมนูเสนอนะครับ เมนูเสนอนะครับ กุ้ง ตัวใหญ่ๆมาเริ่มเลยเพิ่งไปตกมา <laughs> คือกุ้งย่างนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ ครับพี่น้องนี่กุ้ง กุ้งสดๆเลยครับ พี่น้อง ไปตบมาครับพี่น้อง ตบมาโอ้โอ้โหนวลจับดิเซฟแน็ก
ฮะ
จับกุ้งเข้ามาเพิ่นเบิ่งนี่พุ่นน่ะตัวบักใหญ่พี่น้อง ตัวมันเลอะเลยอ้าว
ยังมีกล้ามอยู่เลย
ตัวบักใหญ่พี่น้องตัวบักใหญ่ครับพี่น้องตอนนี้เฮาก็ย่างแล้วนะครับ พี่น้องย่างกุ้งแล้วนะครับ พี่น้อง ย่างกุ้งกิน ย่างกุ้งหม้อสามสามพี่น้อง <laughs> ตัวบักใหญ่บักเอฟเลยนะพี่น้องโลสามร้อยห้าสิบสองโลเจ็ดร้อยเลยพี่น้องเอ๋ยอยู่อ่างศิลา เราไปตบที่อ่างศิลามาครับพี่น้องกำลังนาสิโอ้แสบพี่น้องคิดว่าสิแสบอยู่ดอก เพราะว่ามันตัวใหญ่อยู่ไหมแซ่บแซ่บอร่อยอร่อยครับพี่น้อง เลี้ยงอารามกำลังน่ากินพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยอืมเลี้ยงอารามเลยจิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆพี่น้องโอ้ยสุดยอดพยอดมากไปแล้วนี่
เนี่ยนะจุดจวดนะจุดจวด
จุดจวดจุดจวดเหรอแน็กจุดจวดเหรอ
จุดจวด
จุดจวดเผาเสร็จแล้วพี่น้อง กุ้งเผาเสร็จแล้ว อืมตัวมันเริ่มเลยนี่เป็นไงพี่น้องเป็นจะแซ่บปะจะแซ่บปะครับ ตัวมันเริ่มมาเริ่มเลย ตัวมันเริ่มมาเริ่มเลย หอมหวนหวนพี่น้องเอ้ยจิ้มน้ำจิ้มรสเด็ดปะทีนี้โว้ยแซ่บเป็นแซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บเป็นแซ่บเบิ่งดูพี่น้อง กุ้งเผารสเด็ด น้ำจิ้มรสเด็ด พี่น้องเอ๋ย
นี่
ครับพี่น้องน่ากินมาครับพี่น้องโอ้โหตัวมันเริ่มเลยพี่น้องเอ๋ยตัวใหญ่ครับพี่น้องนี่ตัวใหญ่หอมห่วยเลยรอรอน้ำจิ้มรสเด็ดอยู่พี่น้องดูนะคลิปนี้ เมนูอาหารทะเลพี่น้อง กุ้ง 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 และก็กุ้งพี่น้อง ถาดนี่พี่น้องเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยบาทเงินไทยนะครับเจ็ดร้อยบาทเงินไทยพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้สนิทก่อนนะพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย